สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง BV OHM นะคะ คุณอยู่กับแม่หมอหนิงนะคะ แล้ววันนี้ถ้าใครเข้ามาด้วยไพ่ใบนี้นะ Community นะ ไพ่ใบนี้นะคะ หนิงมองว่า คุณกำลังอาจจะได้รับข้อความ message จากจักรวาลอยู่ก็ได้นะคะ หรือว่าจากตัวตนของคุณที่สูงกว่าหรือ higher self ของคุณก็แล้วแต่นะคะ เขาน่าจะมีสารถึงคุณเกี่ยวกับเรื่องของการที่ แม้ว่าเราจะอยู่ในชุมชนขนาดใหญ่ อยู่ในชุมชนอะไรก็ตามนะคะ หรือว่าคุณกำลังทำอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ตาม มันไม่จำเป็นเลยที่ทุกๆคนจะเห็นด้วยกับสิ่งที่คุณทำนะคะ เพราะว่าต่างคนก็ต่างมี free will เป็นของตัวเองนะ เขามีสิทธิ์จะคิดแบบนี้ คุณก็มีสิทธิ์ที่จะคิดอีกแบบหนึ่ง เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ขอให้คุณอยู่รวมกับคนที่ คิดตรงกับคุณ คนที่เขาเข้าใจแบบเดียวกับคุณนะคะ นั่นคือและนะคะ และยอมรับในความแตกต่างของผู้อื่นด้วยนะ นั่นก็คือสิ่งที่ไพ่ใบนี้เขาต้องการจะบอกคุณนะ คนที่เหมือนกับคุณเนี่ย เขาจะคอย support คุณอยู่เสมอไม่ว่าอะไรก็ตาม และคุณไม่จำเป็นที่จะต้องไปเปลี่ยนแปลงความคิดของใคร ความคิดของคนมันเปลี่ยนแปลงได้ยากนะคะ เพราะฉะนั้น หนิงมองว่าให้มองด้านดี ให้มองเรื่องของสิ่งที่คุณสามารถจะมอบอะไรให้กับชุมชน community ของคุณ นะคะ หนิงก็คิดว่าเนี่ยแหละค่ะ เป็นสิ่งที่ไพ่ต้องการจะบอกในวันนี้เนาะ และถ้าคุณคิดว่าตอนเนี้ย คุณกำลัง ทำอะไรบางอย่าง สร้างสรรค์อะไรบางอย่างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่ต้องการจะพูดอะไรเพิ่มเติมนะ โอเค เดี๋ยวเราขอดูสัก3ใบ ว่าพวกคุณ ที่เข้ามาฟังในกลุ่มเนี้ย คุณต้องสร้างสรรค์อะไรบางอย่างอยู่แน่ๆเลยอะ Awakening นะคะ น่ะ Tree of Earth ค่ะ แล้วก็ Five of Earth นั่นสิ จริงด้วยนะคะ คือ มัน คุณได้ไพ่3เหรียญนะ หนิงคิดว่าคุณกำลังทำอะไรบางอย่างอยู่จริงๆนะคะ แล้วก็ คุณทำมาสักพักหนึ่งแล้วด้วยจริงๆนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าช่วงนี้คุณอาจจะกำลังนะคะ รอคอยให้ ภาพมันชัดเจนยิ่งขึ้น รอคอยให้สิ่งที่คุณสร้างมาเนี่ย มันได้รับการตอบรับจากผู้คนมากยิ่งขึ้น คุณอาจจะกำลังปั้นช่อง YouTube เหมือนหนิงก็ได้ หรือคุณอาจจะเป็น แม่หมอพ่อหมอก็ได้อะหรือว่าอาจจะเป็นคนทำงานศิลปะก็ได้ที่กำลังรอคอยเวลา ที่จะให้คนหันมามองที่ผลงานของคุณนะคะ แต่ใดๆก็ตามนะ คือ บางครั้งเนี่ยมันก็อดคิดไม่ได้เหมือนกันนะว่า สิ่งที่ฉันทำเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่า มันควรจะไปต่อไหมนะคะ ไม่ใช่ทุกคนที่จะชอบผลงานเรา พูดกันตรงๆเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ใบนี้นะคะ 5 เหรียญเป็นไพ่แห่งการโฟกัสไปที่ความกังวลนะคะ ไพ่บอกว่าบางครั้งคุณก็อาจจะรู้สึก เหมือนถูกปิดกั้นอะไรบางอย่างเหมือนกันนะคะ ทั้งๆที่เราก็มี passion อยากจะให้งานของเรามันสำเร็จรุ่ร่วงไปด้วยดีอะเนาะ เพราะฉะนั้นไพ่เลยแนะนำมาว่า awakening นะคะ คุณอาจจะต้อง ปรับมุมมองในการใช้ชีวิตของคุณนิดนึงนะคะ ไม่ใช่หมายถึงว่าการปรับ วิธีการทำงานนะ วิธีการแบบนั้นหนิงเชื่อว่าพวกคุณเก่งและสามารถทำได้ด้วยตัวเองอยู่แล้ว แต่สิ่งที่ต้องปรับมุมมองอ่ะ มันก็คือการที่คุณมองโลกยังไง คุณอาจจะต้อง เข้าใจว่ามนุษย์ทุกคนมี free will มีความคิดเป็นของตัวเอง เขาสามารถวิจารณ์งานคุณได้ นะคะ แต่คุณก็มีสิทธิ์ที่จะ โอเค เราไม่โกรธ เราเข้าใจ แล้วก็ เราเข้าใจว่าทุกคนมีความคิดเห็นต่างกันได้ อะไรแบบเนี้ย แล้วคุณไม่ควรจะไปยึดเอาความโกรธที่มันเกิดขึ้นนะตรงนั้นน่ะ มาเก็บไว้ในใจ มาสุมในใจ อะไรแบบเนี้ยค่ะ คือไพ่บอกว่า บางครั้งเนี่ย การที่มันมองความรู้สึกตรงนั้นมากจนเกินไปอ่ะ มันอาจจะทำให้การงานของคุณมันถูก หยุดชะงักได้นะคะ มันจะไม่โฟลว์เพราะฉะนั้นให้ปรับเปลี่ยนมุมมองตรงนี้ใหม่นะคะ โอเค ทีนี้ไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมนะคะว่างานของคุณ จะเป็นยังไงหากคุณก้าวข้ามผ่าน มุมมองจากคนภายนอกแบบนี้ไปได้อะค่ะ แบบคุณจะไม่รู้สึกอะไรกับมันแบบเนี้ย The Magician นะ คือถ้าคุณสามารถที่จะก้าวข้ามผ่านคำวิจารณ์ที่มันอาจจะเจ็บปวดต่อคุณไปได้เนี่ย เขาเขียนว่า there is magic in the air you can manifest เขาบอกว่ามันมีเวทมนต์ลอยอยู่ในอากาศเต็มไปหมดอะคุณสามารถใช้พลังของกฎแรงดึงดูดได้นะคะ นะ ทุกอย่างที่คุณอยากจะทำมันจะสำเร็จนะคะ และถ้าใครมองเห็นภาพตรงเนี้ย มันมี infinity อยู่ตรงนี้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นพลังงานหมุนเวียนถ่ายเวียนแบบไม่มีที่สิ้นสุด ไม่ว่าสิ่งใดที่คุณคิดจะทำก็ตามนะคะ ความปรารถนานั้นมันไม่จำกัดนะคะ เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่มุมมองในการจัดการความรู้สึกของคุณนะ ยิ่งคุณปล่อยใจไปกับคำวิพากษ์วิจารณ์มากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่ง เราก็ไม่อยากจะพูดว่ายิ่งปล่อยใจไปกับคำวิพากษ์วิจารณ์มากเท่าไหร่นะคะ มันก็จะเป็นตัวที่ดึงคุณให้ไปช้าเท่านั้นนะคะ อ่ะ จงมั่นใจในตัวเองนะ ขึ้นไพ่ The Chariot มั่นใจค่ะ ใส่เกียร์ เต็มพลังเต็มที่ คุณเหมือนดังเขาเรียกว่าอะไร แม่ทัพนะคะ ที่พร้อมที่จะออกรบ ออกไปจุดมุ่งหมายของคุณนะคะ คุณไม่จำเป็นที่จะต้องสนใจหมาเห่าข้างทาง <laughs> ขอโทษด้วยนะคะอ่ะ คุณไม่จำเป็นต้องสนใจพวกเขาเลยนะ คุณขี่ม้าของคุณไปยังจุดมุ่งหมายของคุณนะคะ โอเค 1 2 3 4 5 โอเค ขออีกสักใบหนึ่งแล้วกันนะคะ เดี๋ยวจะยาวเกินไป ได้ไพ่ Release นะคะ ปลดปล่อยค่ะ ความคับแค้นใจ เอ๊ะ ทำไมเขาไม่เข้าใจเราเลย ความแบบสงสัยเมื่อไหร่จะสำเร็จสักที จักรวาลอยากให้คุณปลดปล่อยสิ่งเหล่านี้ไปนะ เคลียร์พื้นที่ เคลียร์ทางของคุณให้มันโล่งนะ เพราะว่าคุณมีเครื่องมือดีอยู่แล้วนะคะ คุณมีรถม้าของคุณอยู่แล้วอะเคลียร์ทาง เคลียร์หัว เคลียร์ใจของคุณให้มันโล่งนะคะ แล้วก็ขับรถม้าของคุณไปให้ถึงเป้าหมายของคุณนะ นี่ก็คือสิ่งที่ไพ่สื่อสารมาในวันนี้นะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ